กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะมื้อนี้เจ้ดำกาได้มาติดตามปู่เขียนดินเนาะค่ะงวดที่แล้วของปู่เพิ่นหลุดเนาะค่ะตัวเลขอะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องค่ะมื้อนี้มาติดตามปู่เขียนดินต่อเนาะค่ะเนาะว่าแนวทางของปู่เพิ่นสิมาแบบใดค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะตัวเลขก็มีเข้ามีออกมีหลุดแน่ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะค่ะนี่เป็นบริเวณของวัดเนาะค่ะตอนนี้ปู่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำแพงค่ะบุญประจำปีวังนึงนี่ก็ยอดก็ได้หลายอยู่แต่ก็บ่พอสิแล้วกำแพงเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็บ่ได้เดินไปทางที่เพิ่นก่อกำแพงเนาะค่ะค่ะปู่เพิ่นกำลังสร้างกำแพงเด้อค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะทำบุญร่วมกันกับปู่ได้เด้อค่ะค่ะปู่เพิ่นก็ยังขาดปัจจัยอีกหลายอยู่เนาะค่ะในการทำกำแพงอ้อมวัดของเฮาค่ะงวดนี้ก็สิมาติดตามปู่เขียนดินว่าเพิ่นสิมีแนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อค่ะเนี่ยค่ะเป็นทางกำลังพากันย่างหาปู่เนาะค่ะเนาะมาถามแนวทางสอบถามแนวทางจากปู่งวดที่แล้วของปู่หลุดเนาะค่ะงวดนี้ก็อาจจะบ่แน่ค่ะค่ะปู่นี่บริเวณเพิ่นกำลังเฮ็ดกำแพงเนาะค่ะเนาะค่ะทางวัดก็ขาดปัจจัยอีกหลายเติบอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวไปติดตามปู่เขียนดินเบิ่งว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นสิมีแนวทางให้จังใดเนาะค่ะเนาะค่ะนมัสการค่ะ
กราบนมัส ครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ปู่ ค่ะ งวดที่แล้วหลุดไปเนาะปู่เนาะงวดนี้บุญบ้านเฮากะกำลังเฮาก็แล้วเนาะปู่แล้วมื้อใดล่ะสามสี่มื้อแล้วเนาะค่ะ
แต่วันที่เท่าไหร่ล่ะนี่
วันที่
บุญในบ้านก็
โอ้ยได้หลายมื้อแล้วเนาะปู่ปู่ว่าสิอั่นได้ยินปู่สิเอาอั่นต้นเงินไปไสก็ค่ะ
ที่ที่ ที่บ้านสะคุอำเภอบ้านผือ
บ้าน ค่ะ
ตำบลนั้นหนองหัวคู
อืมหนองหัวคู
ตัว บ้านสะคุ
บ้านผือเฮานี่
บ่ได้ขึ้นกับบ้านอยู่ใกล้บ้านนี่ก็บ้านนี้ก็ฝากฝากเจริญสุขไปไหม
เจริญสุขบ่ค่ะอ๋อค่ะเจริญสุขทางทางอุดรเฮาพุ่นเด้เนาะปู่เนาะเข้าไปทางอุดรทางบ้านผือพุ่นเนาะค่ะ
เออเจริญสุขอยากเจริญสุขกัน
ค่ะ
เข้าไปลงน้ำตาลตัวบ้านสะคุ
มื้ออั่นบุญบ้านเฮายอดมันเท่าใดก็ปู่ได้ยอดหลายปานใดค่ะ
ห่วยเหลือค่าใช้จ่ายแล้วก็แปดหมื่นเก้าพันเท่าใดบ่ละปลายน้อยๆนั่นมันบ่ได้ยินชัดเจน
ค่ะ
สมควรอยู่ดอกกัน
บ้านน้อยๆก็ได้หลายอยู่เดะเนาะปู่แปดหมื่นกว่าแปดหมื่นเก้าพัน
เออมันก็คุ้ม
ก็ถือว่าได้หลายเนาะค่ะ แต่ก็ยังขาดปัจจัยอีกหลายเติบเนาะปู่ในเฮ็ดกันกำแพงวัดเรา
โอ้หลายไหมเทื่อสิแล้วนี่เทื่อสิรอบเนาะเขาเจ้ามาสิมาถวายที่นี่นี่นี่
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้ามาวัดแล้วละสิถวายก็เลยว่าถวายวัดแล้วให้จงเป็นทางเด้อ
ค่ะ
ทางออกไปรอด
อืม
ให้มันรอบเลยนะทางวัดเนี่ย
อืม ทางวัดนี่ แล้วเรา
ถ้าซื้อแล้วว่าเฮ็ดที่เจ้าของมามันสิตัน
ค่ะ
แม่นบ่ภายภาคหน้าไป
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
ครับผม
ต้องเหลือทางไว้ไปรับถวายดอกแต่ว่าให้จงทางนำ
โอ้
เขามา
มีคนถวายที่
กี่ไร่ครับปู่ ประมาณกี่ไร่ครับ
เขาซื้อสามไร่แต่ว่าเขาถวายไร่หนึ่ง
อ๋อ ก็ถวายไร่หนึ่งเขา
อ๋อ
ไร่หนึ่งให้
ซื้อสามไร่
ตีไปยาวไปเลย
ไร่ยาวไร่ยาวเนาะค่ะ
อ๋อที่ยาว
เออ เห็นนี่อันนี้เขาก็ถวายมาเม็ดกว่าๆเนี่ยก็เดี๋ยวเขาเพิ่มอีกถ้าบ่เพิ่มก็สิเพิ่มวัดนี่ให้เป็นทางไปเลยนะ
ค่ะ
อ๋อ ให้เป็นทางสาธารณะไปเลย เผื่อชาวบ้านได้สัญจงสัญจรได้ใช่ไหมปู่
เขาวัก เออเพราะว่ามันสิอนาคตเป็นบ้านต่อไปเด้
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าซั่น
ครับผม
แล้วปู่สิเฮ็ดกำแพงอ้อมวัดบ่ค่ะ อ้อมเบิดเลยแม่นบ่ปู่
เออมัน มันสิได้เฮ็ดอ้อมนั่นล่ะแถวนี้มันสิอ้อมหมดนั่นล่ะ
ค่ะ
คือมันนั่นบ้านเมืองเรามันบ่คือเก่า
แม่นอยู่ปู่ ห่าลางคนก็กินที่วัดเนาะ ห่าลางคนก็ใช้นำทาง ทางของวัดก็ใช้นำกันเนาะปู่เนาะ มันเป็นทางสาธารณประโยชน์เนาะค่ะ
อ่า
อืม ค่ะยังขาดปัจจัยอีกหลายอยู่เด้อค่ะ
เดี๋ยวนี้
เอฟ ซี ผู้ใดสิร่วมบุญก็
โอ้ยหลายอยู่
ติดต่อได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ติดต่อได้นะคะ ผู้ใดสิร่วมบุญเฮ็ดกำแพงนำปู่เนาะค่ะ ยังขาดปัจจัยอีกหลายค่ะ มื้อนี้ก็มาสอบถามแนวทางจากปู่ยอดไอ้ยอดไอ้เงินเพิ่นถวายมาเท่าใดก็ปู่
โอ้ยตอนแรกกันตอนมาลงกันนี่เนาะ
ค่ะ
มันเจ็ดหมื่นหนึ่งเด้
เจ็ดหมื่น
บ่ทันละเอียด
ค่ะ
เขาเจ้าบ่ทันรวมยอดที่อั่นเข้าบัญชีกลางนั่นนะ
อ๋อ ค่ะ
เอาแต่บัญชีต้นเงินมาไล่กันนี่นี่
ค่ะ
บ่ลงท้ายเลยตัวตัวใดเนาะได้ไปซื้อเลขอยู่
ตัวใดปู่
นี่แหล้วมันคิดว่าได้ลืมไปแล้วเนาะ
<laughs>
มันเพิ่นบ่ออกซะงวดนั้นงวดสินำมานี่ไปเนี่ย
โอ้ สิได้นำอีกรอบล่ะปู่นี่
เนี่ยนะเดี๋ยวคิดคิดอยู่เดี๋ยวนี้มันโตใดเดี๋ยวนี้ได้ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่นั่นซื้อตั้งสี่ใบพุ่นเด้
ค่ะ ค่ะ โอ้ ลอตได้ลอตเตอรี่ละสี่ใบเนาะค่ะ ปู่ซื้อไว้แล้วบ่ แม่ออกซื้อไว้
โอ้ยพวกไม่ออกก็โอ้ยบ่มาทันพวกไม่ออกนำเนาะ
แม่นอยู่เสียดาย
เขาเจ้าได้เลขดีดีแต่ว่าบุญเขาเจ้าบ่มี
<laughs> แม่ออก ว่าสิมาถามแม่ออกในวัดก็บ่ได้มา
งวดผ่านมานี่เราก็เว้าเรียกว่าบักฮาๆนี่ไหม
ค่ะ
โอ้ยมันเป็นไปยากเนาะฮาๆนี่เนาะ
อืม
โอ้ ไม่ออกถูกอีกแล้ว
ลูกชายเจ้าถือเป็นแสนอยู่ตัว
โอ
ป๊า
้
ดโธ่
ป้ามาฟังจากปู่คุยกันกับปู่แล้วก็ไม่ออกก็ไปตีเอาถูกอีกแล้ว โอ้
งวดนี้ปู่ได้ตัวใดคะ
อันเขาเจ้าฝันเกี่ยวดอกกันเกี่ยวผู้แม่ผู้ตายไปแล้วพุ่นดอก
ค่ะ
ผู้เฒ่าคือกัน
ค่ะ
ฝันเห็นยายว่าซั่น
ค่ะ
เฮียนสองหลังมีแต่หลังงามๆว่าซั่น
อืม
ห้วยแต่เก่าถ้าแม่นอั่นฝันเห็นเลายามใดมันเป็นแปดสองแปดสามอยู่เดะดอก
แปดสองแปดสาม โอ้
แต่เป็นผู้เฒ่านำกันฝันผู้เฒ่ามายามกันผู้ตายแล้วก็บ่ทันตายนั่น
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
พากันไปเบิ่งเฮียน
ค่ะ เอ้า
ผู้ตายนี่พาไปผู้บ่ทันตายไปเบิ่งเฮียนนำเฮียนหลังบักใหญ่งามสองหลังว่าซั่นไปถามว่าเลาไปปลูกไว้ไสอยู่ที่เก่าเลาหั่นล่ะว่าซั่น
ค่ะ เอ้า เลขสิบ่ตัวเก่าบ่ปู่
จักแล้วล่ะแปลเกินจังว่ามันแปลถ้ามันแปลเป็นๆนี่มันก็ถูกอยู่แล้วแปลบ่เป็นนี่เดะ
ปู่ โอ้ เอฟ ซี ผู้ใดแปลเป็นตีเป็นก็คอมเมนต์ใต้คลิปแหน่เด้อค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าแนวทางของปู่นี่แม่ออกพาไปตีถูกทุกงวดเลยนะพอปู่
เออ
บอกที่วัดพอแม่ออกมาทำบุญนะครับผม
งวดนี้ปู่ก็ตีเป็นแปดสองแปดสามเนาะ
ว่ามันอั่นถ้าฝันเห็นอั่นผู้แม่นมักสิออกโลด
ค่ะ อันนี้เป็นอายุเพิ่นบ่ปู่
ว่าไปเลขที่บ้าน
อ๋อ เป็นเลขที่บ้าน ค่ะ
แต่ก่อนยังเอาเลขบ่เป็นบ่เคยบ่มักตีเลขบ่ง่ายดอกฝันแล้วมักสิเป็นนั่นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ปู่ท่านใดเพิ่นได้นิมิตได้ฝันก็ผู้ใดตีเป็นแปลเป็นก็ได้เนาะค่ะ แต่ปู่เพิ่นบอกเป็นเลขที่บ้าน เป็นบ้านเลขที่เนาะปู่ ก็บ่แน่เดะตัวนี้ก็งามอยู่เดะเนาะปู่เนาะ
อือ แปดสอง
ค่ะ
ที่ผู้ที่แปลก็สิแปลจั่งใดดอก
ค่ะ ถ้าผู้ตายก็สิบ่เอาศูนย์ใส่บ่ปู่
จักผู้เฒ่ามาหากัน
ผู้เฒ่ามาหากัน
เฒ่าก็รุ่นแปดสิบแล้วเดะ
ค่ะ
แต่ผู้แม่ตายก็แปดสิบห้าแล้วเดะน่ะ
โอ้ ปู่แม่นี่ตาย
แต่ผู้ผู้นี้ก็ประมาณเก้าสิบกว่านี่ผู้บ่ทันตายอยู่เดี๋ยวนี้
อายุ ค่ะ
ฝันเห็นกันนั่นน่ะ
โอ้ คือว่าฝันเห็นคนบ่ทันได้ตายมาหาคนตาย จั่งซี้บ่
คนตายนี่มาหาอั่น
หาคนเป็น
มาหาคนเป็นเลยพาไปเบิ่งเรือน
ค่ะ อ๋
อ๋อ
ผู้ตายพาไปเบิ่งเรือน
อ ค่ะ
หลังบักใหญ่สองหลังว่าซั่น
อืม
อืม
ก็เลยถามมันผู้อั่นบ่ทันตายนี่เลาลัดใส่บาตร
ค่ะ
แล้วไปปลูกอยู่ไสอยู่หม้องเก่าเลาหั่นล่ะว่าซั่น
ค่ะ
มันมันมักสิเป็นแต่แปดสองแล้วล่ะฝันจั่งซี้ซั้นดอก
แปดสองเนาะค่ะ แต่ว่าปู่บ่ทันตายอายุหลายปานใดปู่
โอ้ยมันเก้าสิบเอ็ดนี่บ่หรือเก้าสิบสองไปจั่งซี้นะ
เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง คน คนยังไม่ตาย
เก้าสิบสอง
ค่ะ
มันสิเอาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งมันสิเอาโลดนะ
อ่า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ไปจั่งซี้เนาะปู่เนาะ
อือเรื่องแปลนำบ่เป็นดอก
ค่ะ หนูก็แปลตีบ่เป็นเด้ปู่ กับผู้ ไอ้ เอฟ ซี ผู้ใดตีเลขแม่นๆ <laughs> แปลความฝันให้แหน่เด้อค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ นี่เป็นเลขนิมิตความฝันของปู่เนาะค่ะ อาจจะเป็นเลขบ้านหรือว่าเลขตัวเก่าก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับแนวทางของปู่ค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปปิดปิด
ค่ะ อันนี้ผู้ใดตีเป็นก็ตีเอาเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะปู่เนาะ อันนี้ปู่เพิ่นก็ บอกความฝันของเพิ่นถ้าปู่เพิ่นฝันก็ถือว่าผู้ใดตีเป็นมันก็แม่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าท่านได้ ฝันนิมิตแล้ว แม่ออกเอาไปตีคือบ่พลาดเนาะค่ะเพิ่นตีเป็นเนาะปู่เนาะ
เออ
ผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นก็ได้เนาะปู่ แต่ว่าเฮานี่แหละมาปึกแข็ง <laughs> จังใดก็ขอบคุณปู่เนาะค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับปู่
เป็น
ที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เป็น
ค่ะนี่เป็นแนวทางของปู่เขียนดินเนาะค่ะ เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันคนตายมาหาคนเป็นเนาะค่ะ ค่ะก็ เอฟ ซี ผู้ใดตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะสำหรับปู่เพิ่นเพิ่นก็ตีว่าแปดสองแปดสามผู้เพิ่นว่าทันได้ตายนั่นอายุเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ